สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะเป็นวันพระด้วยนั่นเองนะคะมีบางสิ่งบางอย่างเป็นห่วงคุณมากๆเลยอยากจะมาติดต่ออยากจะมาสื่อสารกับคุณนะคะเพราะท่านเป็นห่วงคุณมากเป็นห่วงสุขภาพเป็นห่วงร่างกายของคุณเป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณและวันนี้ค่ำคืนนี้นี่คือบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณนั่นเองนะคะไม่ว่าตอนนี้คุณเป็นอะไรอยู่มีบางสิ่งบางอย่างเป็นห่วงคุณมากๆนั่นเองนะคะมาสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะบางสิ่งบางอย่างที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาสื่อสารกับคุณเพราะความเป็นห่วงเป็นใยคุณมากๆณช่วงวันนี้วันพระนั่นเองค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้บางสิ่งบางอย่างที่เป็นห่วงคุณเขาอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้ไม่ว่าคุณจะเข้ามาช่วงเวลาไหนให้รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างโคตรเป็นห่วงคุณมากๆณตอนนี้เวลานี้นั่นเองค่ะเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรให้คุณได้รับรู้ณตอนนี้ค่ำคืนนี้หรือว่าคุณมาดูช่วงไหนก็คือช่วงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะมีดีมีในดีมีร้ายและก็ในร้ายมีดีให้คุณอย่ายึดติดพูดเรื่องไม่ดีก่อนนะคะเราต้องรับนะคะทั้งสิ่งดีและรับสิ่งไม่ดี นะคะอันนี้5ถ้วย นะคะคุณให้คุณรู้จักปล่อยวางอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่สูญเสียไปนะคะอย่าจมปักกับในอดีตให้มองอนาคตและสิ่งที่มีอยู่ณตอนนี้คุณยังมีลมหายใจคุณยังมีโอกาสเสมอนั่นเองนะคะและความหวังของคุณนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับถ้าตอนนี้คุณอ่อมคุณยมคุณเศร้านะคะหน่วงหน่วงจิตใจเป็นอะไรก็ไม่รู้ให้คุณรู้แล้วให้คุณได้ปล่อยวางให้เร็วที่สุดเพราะคุณปรารถนาจะปลดล็อกเรื่องอะไรก็ตามแต่ด้านการเงินก็ตามแต่คุณจะมีเงินเข้ามาถ้าคุณปรารถนาที่จะมีเงินคุณจะมีเงินเข้ามาแต่ถ้าคุณนะคะอยากจะเอาเงินไปชดใช้หนี้คนอื่นหรืออยากไปยืมเงินคนอื่นไปอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องนะคะปล่อยวางให้ได้นะคะปล่อยวางได้เร็วเท่าไหร่สิ่งดีๆสิ่งด้านการเงินก็จะเข้ามาหาคุณเร็วมากเท่านั้นนั่นเองค่ะนี่คือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นห่วงคุณบอกให้คุณอย่ายึดติดนะคะ วางให้ลงปลงให้ได้แล้วคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะ ความสุขที่จะเข้ามาหาคุณก็คือสิ่งสำคัญเลยการเงินนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณปรารถนา จะมีเงินนะคะ เข้ามา support ครอบครัวของคุณ คุณก็จะได้ตามที่คุณปรารถนา หรือเรื่องการงาน เรื่องความรักก็ตาม ปล่อยวางให้ได้เร็วที่สุดนั่นเอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นห่วงคุณนัก เป็นห่วงคุณนา ตอนนี้เวลานี้เขามองว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ มาค่ะ นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ความลังเล ความไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งที่คุณก็มีความสามารถ คุณมีศักยภาพ จงเชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ผ่านไปได้ มันก็จะผ่านไปได้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สถานการณ์ที่มันทำให้คุณอึดอัด อึดอัดในเรื่องบางสิ่งบางอย่างบอกใครไม่ได้ ในเรื่องการติดต่อสื่อสาร หรือหาทางออกให้กับชีวิตของคุณณตอนนี้ที่มันเกิดปัญหาอยู่ ให้มองนะคะที่ปัญหาที่คุณเจออยู่ณขณะนี้ ให้มองเป็นโจทย์แล้วคุณจะได้คำตอบที่คุณต้องการที่ดีที่สุด เป็นเวอร์ชั่นที่มีคุณค่าเหมาะสมสำหรับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สามดาบความผิดหวังเสียใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ความผิดหวังเสียใจเรื่องอกหัก หรือเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณยึดติดอยู่นั่นเองนะคะ เรื่องอะไรคะที่คุณยึดติดให้คุณได้ปล่อยวางให้เร็วที่สุด เมื่อคุณปล่อยวางได้ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนมันจบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคุณนะคะ วางให้ลงปลงให้ได้ ความอ่อมความยมนะคะ ไม่ต้องยึดติด ผายมือออกเยอะๆ อย่าเนี่ยนะคะ อย่าห่อตัวนะคะ ผายมือออกเยอะๆ แล้วบอกว่ายิ่งคุณอกผายไหล่ผึ่งมากเท่าไหร่นะคะ สร้างความแข็งแกร่งนั่งตัวตรงมากเท่าไหร่ หรือยืนตัวตรงมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะพบโอกาสใหม่ๆนะคะ เหมือนกับเซลล์ในร่างกายของคุณได้ขยับขยายนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่คือ The Death มันจบแล้วค่ะ สิ่งที่คุณนะคะ เหล่าวิญญาณนะคะ เหล่าวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คอยมาบอกคุณ เจ้าเกณฑ์ชะตาของคุณนั่นเอง ที่คอยเป็นห่วงคุณเทวดาประจำตัวคุณ ดวงจิตดวงวิญญาณที่คุณเคยเกื้อหนุนเขานะคะ บางสิ่งบางอย่างเป็นดวงจิตดวงวิญญาณเลยล่ะค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันพระนั่นเอง อาจจะเป็นยมทูตหรือว่านายนิริกบาลก็ได้ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณ คอยเป็นห่วงคุณเอ็นดูคุณอยู่นั่นเอง มาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณหนักอกหนักใจตอนนี้ มันกำลังจะจบลงนั่นเองนะคะ ให้คุณสบายใจได้ และมันจะจบลงภายในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณเขาเป็นห่วงคุณและมาสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้ สิ่งไม่ดี ถ้าคุณอ่อมคุณยมอยู่ ให้คุณ นั่งสวดมนต์หรือทำอะไรก็ได้นะค่ำคืนนี้ปล่อยวางให้ได้ แล้วคุณจะได้พบสิ่งใหม่ๆ คุณจะ thinking ออกทุกปัญหามีทางออกเสมอนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ มันจบแล้วค่ะนะคะ ยิ่งคุณวางให้ลงปลงให้ได้เร็วเท่าไหร่ ปัญหาอุปสรรคก็จะจบลงเร็วเท่านั้น แล้วการเงินก็จะเข้ามาหาคุณ การเงินทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาจะมีทรัพย์มีสิน ปรารถนาจะให้บ้านของคุณมีความสุขกินอิ่มกินเต็ม บ้านคุณจะเป็นบ้านที่สงบสุข บ้านคุณจะไม่มีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน นี่แหละค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับ แล้วเงินทองทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเงินทองนี้ได้มาจากไหนคะ ได้มาจากงานกงสีหรือทุนที่คุณสร้างไว้แล้ว เงินทองที่คุณสะสมมา แต่ตอนนี้เวลานี้นะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณ เงินทองนี้อาจจะเป็นเงินทองในอดีต แล้วก็ดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นห่วงคุณเนี่ย ที่มีบุญสำคัญสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขามาบอกคุณว่าคุณไม่ต้องเป็นกังวล ถ้าเป็นเรื่องการเงินคุณจะมีเงินเข้านะคะ เงินเข้าครั้งนี้เป็นเงินเข้าก้อนใหญ่ณช่วงเวลานี้ให้คุณวางให้ลงปลงให้ได้นั่นเองค่ะ อย่ายึดติดนะคะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณมีความเป็นกังวลนับจากนี้สิ่งที่มาบอกคุณคือ นะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณขั้นสูง อาจจะเป็น ท่านโยมบาลโยมทูตหรือว่าเทวดาประจำตัวคุณเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวคุณมาบอกมาสื่อสารกับคุณนับจากนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดี ความอ่อมความยมจะไม่เกิดขึ้นกับคุณจะมีแต่เงินทองเข้ามาถ้าคุณปรารถนาธุรกิจการงานของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนะคะ บางคนทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ คุณจะได้มีเงินมีทรัพย์มีสินขึ้นเป็นราชาของเมืองนั่นเองค่ะ ทำไมถึงขึ้นเป็นราชาของเมือง เพราะนี่คือ The Emperor บางคนจะได้นะคะ มันจบแล้วธุรกิจนี้ หรือว่าคุณมีความเป็นกังวล มีคู่ค้าคู่แข่งนะคะ คุณทุกอย่างแพ้ได้ เราก็ลุกขึ้นได้นั่นเองนะคะ ขอให้คุณลุกขึ้นให้เร็วนะคะ ถ้าคุณลุกขึ้นเร็วมากเท่าไหร่ ชัยชนะมันก็มาหาคุณเร็วมากเท่านั้น นั่นเองนะคะ บางคนจะได้ทำงานเจ้านายที่เป็นคนชาวต่างชาติ บางคนจะได้รับเงินนะคะ จากคนที่เป็นชาวต่างชาติ บางคนจะได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้ เปิดธุรกิจใหม่ๆกับคนชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นห่วงคุณ และตอนนี้เวลานี้ นะคะดวงจิตนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณนี้ท่านอยากบอกอะไรคุณอีกคะนับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูค่ำคืนนี้นะคะสิ่งใดที่ท่านอยากจะบอกคุณและเป็นห่วงคุณอยากให้คุณปรับตัวอะไรหรืออยากบอกเรื่องอะไรในอนาคตภายในเดือนสิงหาจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นะคะไม่เกิน2วันนี้นะคะหรือ3วัน นะคะชัยชนะความสำเร็จความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้งคุณเตรียมตัวรับชัยชนะสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคิดไว้มันจะเป็นจริงทุกอย่างมีแต่ความสุขจะเข้ามาในชีวิตคุณยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขนะคะความสุขรื่นเริงอีกครั้งเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งนั้นจะเป็นจริงในเรื่องการงานบางคนอาจจะได้ไปงานแต่งงานด้วยซ้ำนี่คือบางสิ่งบางอย่างบอกให้คุณปล่อยวางนะคะท่านมาสื่อสารกับคุณโดยตรงณค่ำคืนนี้เพราะว่าท่านเห็นคุณมีความหนักหน่วงคิดมากคิดเยอะหาทางออกไม่ได้นั่นเองนะคะและท่านก็รักและเอ็นดูคุณนะคะคุณคิดอยู่คนเดียวคิดเองเออเองนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจากนี้ชีวิตของคุณ นะคะนี่คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเตรียมตัวขึ้นบัลลังก์ต่างทองเทวีโชคฉลกเฉลาเหมือนกันนั่นเองนะคะธุรกิจการงานไม่ว่าคุณคิดเรื่องธุรกิจการงานหรือสภาวะจิตใจของคุณถ้าคุณเป็นคนโสดคุณมีเรื่องหนักอกหนักใจบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถคลี่คลายได้มันแน่นในอกมันแน่นในลิ้นปี่หรืออะไรก็ตามตอนนี้เวลานี้ให้คุณผ่อนคลายเพราะบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณนะตอนนี้เวลานี้เป็นบางสิ่งบางอย่างที่รักและเอ็นดูและมีความศักดิ์สิทธิ์มากมาบอกคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเตรียมรับความสุขธุรกิจการงานที่คุณปรารถนาก็จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องลูกของคุณลูกของคุณก็จะเป็นเด็กดีแต่ตอนนี้ธุรกิจการงานของคุณกำลังจะเฟื่องฟูสิ่งไหนที่คุณปรารถนาสิ่งไหนที่คุณนะคะอธิษฐานไว้ขอพรไว้สิ่งนั้นให้คุณปล่อยวางแล้วมันจะมาหาคุณเร็วขึ้นยิ่งสภาพจิตใจของคุณมีความสุขมากเท่าไหร่การเงินของคุณก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นและเร็วขึ้นมากเท่านั้นนั่นเองค่ะนะคะภายในเดือนสิงหาคมนี้ราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะคุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้นและเป็นสังคมใหม่ๆสังคมที่มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยการติดต่อค้าขายธุรกิจของคุณจะมีแต่ความก้าวหน้าและความโดดเด่นนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนสี่ดาบนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เย็นให้พอรอให้เป็นเรื่องบางเรื่อง อุปสรรคปัญหาเป็นแค่โจทย์เพื่อให้คุณหาคำตอบ ถ้าอย่างนั้นเขาจะมีวิชาคณิตศาสตร์ ให้เราหาคำตอบในโจทย์ทุกโจทย์ได้อย่างไรกันคะ นี่แหละค่ะเหมือนตัวคุณ เมื่อรู้ว่าปัญหามาก็ให้ตั้งสติ อย่าพึ่งผลีผามนะคะ ตกลงหรือคิดอะไรก็ตามแต่ให้ใช้เวลาให้ใช้ความคิด แม้แต่โจทย์ข้อสอบเขาก็ต้องใช้เวลาในการคิดในการออกข้อสอบ เวลาคุณทำข้อสอบคุณก็ใช้เวลาในการคิดนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็อามาเอง เขาเรียกว่าดวงชะตาจังหวะชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่โคตรเป็นห่วงและรักคุณมาก บอกให้คุณปล่อยวาง เลิกอ่อมเลิกยม แล้วสิ่งที่คุณปรารถนา มันจะเป็นจริงตามที่คุณปรารถนา จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับคุณ จะเกิดสิ่งดีๆ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ การเงินการทองธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม คุณเป็นคนที่มากบารมี มีตำแหน่งสูง มียศถาบรรดาศักดิ์ทุกๆคน นี่คือราชินีถือเหรียญและราชาถือเหรียญ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณปล่อยวางให้ได้ คุณจะมีความสุข คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีออร่า คุณเป็นคนใจดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณมีนิสัยเหมือนกัน กว่าคุณจะเป็นราชาผู้มั่งคั่งร่ำรวย คุณก็ผ่านเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมามากมายแล้วเช่นกัน นับจากนี้คุณจะเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เต็มไปด้วยอำนาจและตบะเดชนะคะ ธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ บารมีสมบัติ แล้วคุณก็เกิดมาคู่กันนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี ซึ่งกันและกันนับจากนี้ นี่คือเป็นวันพระด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณนะตอนนี้ต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ 2เหรียญนับจากนี้การเงินการทองคุณจะมีนะคะ มีการหมุนเงิน การหมุนเงินครั้งนี้เป็นการหมุนเงินอัตราแลกเปลี่ยน คุณจะมีรายได้เข้าทุกช่องทางนะคะ เป็นสกุลเงินอื่น อาจจะไม่ใช่สกุลเงินไทย อาจจะเป็นสกุลเงินอื่นที่นะคะทำให้ฐานธุรกิจของคุณ เพราะอะไรคะ คุณจะได้ติดต่อค้าขายกับคนชาวต่างชาติ ธุรกิจการงานของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรือง การเงินของคุณจะไม่ฝืดเคือง จะไม่ขัดสน จะขัดสนได้ไงคะ ในเมื่อโอกาสตอนนี้คุณคิดคุณปรารถนา อยากจะมีเงินเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณอยากนะคะ มีธุรกิจหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคมนี้ มันกำลังจะดีขึ้นนั่นเองต่อค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณได้รับบางสิ่งบางอย่างมาบอกให้คุณปล่อยวางเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้ เงินทองจังหวะชีวิตดวงดาวชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนไป คือดวงดาวแห่งราชาโชคและเทวีโชคเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนั่นเองและเป็นราชาโชค double ราชาโชคก็คือ The Emperor นั่นเองค่ะต่อค่ะ 5 เหรียญ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนค่ะนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณเป็นกังวลว่าคุณตอนนี้คุณไม่มีเงินเลย แล้วจะทำยังไงแม่หมอเนี่ยค่ะไม่ต้องบอกว่าไม่มีเงิน มีค่ะ ทุกคนมีเงินนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง ถ้าตอนนี้คุณอาจสถานะของคุณฝืดเคืองในการเงินนะคะ ตอนนี้เวลานี้บางสิ่งบางอย่างมาบอกให้คุณได้รู้อะไรอีกคะ นี่คือความขาดแคลนและมันจะจบลงหรือยังคะ หรือว่าคุณจะเจออีกนั่นเองค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้คุณปล่อยวาง แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณไม่ใช่เป็นแค่ตำแหน่งธรรมดา แต่เป็นตำแหน่งนะคะ ถ้าเปรียบเป็นระดับข้าราชการนะคะ คุณก็โอ้โห ระดับผอ.ระดับฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นนักธุรกิจ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นบางคนเป็นเจ้าของกิจการแล้วนะคะ กิจการของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย นี่คือคิงถือไม้เท้า คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดี คุณเป็นคนที่มองโลกกว้าง ไม่ใช่มองโลกแคบนะคะ เป็นคนที่มองมุมกว้างๆ มองออกข้างนอก ไม่ได้มองแค่จุดจุดนี้ คนอื่นเขาอาจจะมองแค่ผิวเผิน นั่นแสดงว่าคนอื่นเขาต้องการให้คุณเห็นแค่เขาในช่วงระยะเวลานั้น แต่คุณมองทะลุมากกว่านั้นนั่นเองนะคะ นี่คือความเก่งความสามารถของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณไม่ได้มองแค่ภายนอกของเขา แต่คุณมองกระทั่งเห็นเบื้องลึกจิตใจของเขานั่นเอง ความสามารถของคุณมีล้นเหลือและคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นคนให้ความรู้กับคนอื่น และเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเสมอ คุณเป็นคนที่เปิดโลกกว้าง ให้คนอื่นได้แสดงทัศนคติ เพื่อจะเอาทัศนคติตรงนั้นน่ะมาแก้ไขและปรับปรุงให้ตัวเองมีความเก่งมากขึ้น การที่คุณเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนี่แหละค่ะ มันทำให้คุณเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับตัวเองได้ต่อค่ะ แปดดาบนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะแปดดาบนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกสิ่งที่คุณอ่อมคุณยมณตอนนี้นั่นเองบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกคุณไม่หลุดพ้นได้ไงคะ มันคือ The Death มีบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังจะนำพาให้คุณหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาจากความขาดแคลนสิ่งที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ คุณจะหาทางออกได้อย่างไรคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะหาทางออกด้วยตัวของคุณเองด้วยสติและปัญญาของคุณ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Death ออกมานะคะ คุณจะหาทางออกด้วยตัวของคุณเอง บางคนหาทางออกไม่ได้ บางคนไปวัดนู่นไปวัดนี่ทำนู่นโอ้ทำพิธีเยอะแยะมากมาย สุดท้ายเราก็จะแตกฉานตรัสรู้เข้าใจด้วยตัวของคุณเองนะคะทำบุญน้อยแต่นั่งสมาธิแผ่เมตตานี่แหละค่ะคือคำตอบที่ดีที่สุดจากบางสิ่งบางอย่างที่คอยเป็นห่วงคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ความสามารถคุณจะตัดสินปัญหา คุณจะเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นและเร็วมาก ไม่เกินวันสองวัน ไม่เกินวันจันทร์นี้นั่นเองค่ะ เราพูดเลยนะคะ ความสำเร็จของคุณอุปสรรคปัญหาทุกอย่างที่มันติดขัด ขอให้คุณวางให้ลงปลงให้ได้ แล้วสิ่งที่คุณติดขัดแบบที่คุณเป็นอยู่8ดาบ คุณจะได้หลุดพ้นแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้น คุณจะกลับมาขอบคุณนะคะ5เหรียญและ8ดาบที่คุณเจอนั่นเองค่ะ ทุกคนต้องผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหา ผ่านเรื่องหนักอกหนักใจ แต่คุณยังโชคดี นะคะ ที่มีบางสิ่งบางอย่างมาสื่อกับคุณให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เข้าใจณค่ำคืนวันพระนี้นั่นเองบางสิ่งบางอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะท่านไม่ได้บอกเฉลยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปล่อยวางค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทวดาและนางฟ้าที่รักและเอ็นดูคุณ เป็นเทวดาและนางฟ้าและเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณรักและเอ็นดูคุณ คอยห่วงคุณ ไม่ห่วงคุณแล้วจะมาสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนวันพระเราบอกตรงๆเลยว่าวันนี้เราไม่ได้ทำคลิปนี้นะคะ เราไม่ได้ตั้งชื่อคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น มีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ต้องการจะสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้คลิปแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ ต่อค่ะแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกอะไรที่คุณจะได้พบได้เจอนะคะ ช่วงเวลานี้ภายในวันตั้งแต่วันที่คุณมาดูก็คือคืนวันเสาร์จนถึงวันที่8วันที่8เดือน8อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณนั่นเอง แล้วความสุขอะไรจะเข้ามาในชีวิตคุณคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสุขครั้งยิ่งใหญ่ความรักจะมีคนมามอบโอกาสดีๆนะคะ เสนองานดีๆ ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ คุณจะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ความขาดแคลนจะหลุดพ้นออกจากไปจากชีวิตคุณ ไม่มีความขาดแคลน เพราะคุณจะได้นั่งบัลลังก์ต่างทองในวันที่8เดือน8อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คุณจะสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นเองค่ะนะคะ และถ้าคุณจะมีคนรักหรือกำลังศึกษาดูใจ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เราบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข บางคนจะได้พบเจอคนต่างชาติได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้พบเจอสิ่งที่คุณคู่ควรคุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ ในวันที่ 8 เดือน 8 นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เราบอกเลยเราถึงบอกว่านี่คือคลิปด่วนมาก คลิปด่วนที่ด่วนที่สุดนะคะ คลิปด่วนที่ด่วนที่สุด เพราะนะคะเราอัดแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ นี่คือ Queen of Wands ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ วันที่ 8 เดือน 8 มันคือการตัดสินดวงชะตาของคุณ ฟ้าใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้รับตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะอำนาจวาสนาบารมีกว่าคุณจะตกตะกอนชีวิต กว่าคุณจะขึ้นเป็นขึ้นบัลลังก์ขึ้นเป็นมหาราณี นี่แหละค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความสามารถที่หลากหลายนะคะ เก่งทั้งบู๊เก่งทั้งบุญนะคะ แล้วคุณก็มีความเพียบพร้อมนะคะ ความเพียบพร้อมในเรื่องการงาน การเงินนะคะ และสมองราชินีถือดาบเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วที่ผ่านมาคุณได้เจอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ นี่คือราชินีนะคะ ราชินี Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า ราชินีผู้มีความเก่งฉลาดเหมือนกัน มีความรอบรู้ เพราะตกตะกอนเรื่องบางสิ่งบางอย่างจากราชินีถือดาบ นับจากนี้คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้น คุณจะมีความสุขในด้านการทำงานนะคะ คุณเป็นคนที่ จะมีคนเข้ามาหาคุณ คุณเป็นที่รักและชื่นชอบนะคะ ของคนหลายๆคนในหมู่สังคมของคุณและไม่ใช่หมู่สังคมของคุณ นับจากนี้ตัวคุณจะสวย คุณจะมีความโดดเด่น คุณจะมีออร่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณรับราชการแฟนคุณก็รับราชการเหมือนกัน ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจแฟนคุณก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันนั่นเอง นี่คือบุญบารมีของคุณ เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญคู่บารมีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ ภายในวันที่ 8 เดือน 8 นะคะ นี่คือความลับ จากสวรรค์ที่มาบอกคุณไม่ใช่จากสวรรค์ได้ไงคะ เพราะมันขึ้น The Lover แล้วก็มีนางฟ้ามาบอกคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะนี่คือวันที่ 8 เดือน 8 คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนผู้หญิงผู้ชายประเทศไหนอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ คุณเตรียมรับความสุขเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ ดวงคุณเปิดในวันที่ 8 เดือน 8 เพราะนะคะคลิปนี้เป็นคลิปด่วนแบบด่วนมหาด่วนนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะตอนแรกเราทำคลิปอีกคลิปหนึ่งไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็อัดเรียบร้อยแต่เรายังตัดไม่เสร็จอยู่ดีๆมันก็รู้สึกว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่คลิปนี้ แล้วเราก็เลยรีบมาอัดคลิปนี้ให้ทุกคนได้รู้ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าพลังงานของคุณกำลังจะได้รับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ นี่คือเตรียมตัวเฉลิมฉลองในวันที่ 8 เดือน 8 นั่นเองนะคะ นี่คือของวันที่ 2 ก็คือวันนี้วันที่ 2 ตนุของคุณมีความคิดมาก มีความคิดเยอะ มีความ นะคะ จิตใจว้าวุ่น ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ หนักอกหนักใจหายใจไม่ออก และค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนตัดสิน คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานะคะ เงินทองทรัพย์สินอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่คุณปรารถนาจะเกิดขึ้นในวันที่ 8 เดือน 8 ชัยชนะความสำเร็จ นี่คืออะไรคะ นี่คือสี่ไอ้โทษทีค่ะ นี่คือ3ถ้วยการเฉลิมฉลองชัยชนะในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เย็นให้พอ รอให้เป็น เลิกอ่อม เลิกยม ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้พลังงานคุณใจฟูมากแค่ไหน สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วขึ้น คุณจะได้รับมากกว่าที่คุณเห็นในคลิปนั่นเองเราพูดแค่นี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับมันมากกว่าที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ต่อค่ะและบางสิ่งบางอย่างที่เป็นห่วงเอ็นดูคุณและมีบุญบารมีมากๆมาบอกคุณอะไรอีกคะแต่เราไม่รู้นะคะว่า ท่านเป็นอะไรกับคุณแต่เรารู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god คุณจะได้รับข่าวสารดีๆในเรื่องการงานของคุณนะคะข่าวสารเป็นโลกออนไลน์เป็นงานที่สองหรือข่าวเกี่ยวกับงานของคุณบางคนจะมีหุ้นส่วนเข้ามาในชีวิตคุณจะได้มีหุ้นส่วนในเรื่องธุรกิจการงานหรือหุ้นส่วนหรือคู่ครองของคุณก็ได้เตรียมตัวเฉลิมฉลองคุณจะมีคู่คิดแต่ถ้าคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่าคนที่มีอายุมากแล้วนะคะคุณจะได้ลูกคุณคุณจะได้รับข่าวสารดีๆทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องความรักนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god ภายในวันที่ 8 เดือน 8 โชคลาภเงินทองนะคะความรักความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 8 ขึ้นไป นะคะ นี่คือฟ้าคุณจะเปิดในวันที่ 8 เดือน 8 เตรียมตัวเฉลิมฉลองงานใหม่ๆ แล้วก็โชคลาภ โชคลาภครั้งนี้จะเป็นโชคลาภแบบไหนเราไม่รู้แต่โชคลาภครั้งนี้ทำให้คุณเป็นถึงราชาโชค ราชินีเทวีโชค และเป็นมหาเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวย ราชาโชคขึ้น 2 เท่านะคะ นี่คือความสำเร็จคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ถ้าตอนนี้คุณขาดแคลนอยู่ จะมีคนมามอบรางวัลให้คุณ มามอบรางวัลใหญ่ เป็นรางวัลชิ้นใหญ่ นี่คือ1เหรียญ แล้วความอ่อมความยมของคุณจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณตั้งแต่วันที่ 8 นี่คือสารด่วน สารด่วนสารลับจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่บอกนาม เราบอกเลยว่าไม่รู้ว่าเป็นท่านไหน แต่เรารู้ว่าท่านเป็นห่วงโคตรเป็นห่วงคุณเลย และนี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อกับคุณ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้หลังวันที่ 8 คุณก็นับไปอีก 8 วันนั่นเองนะคะ เพราะนี่คือวันที่ 2 ข้างขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 นะคะ สิ่งที่คุณกังวลอยู่ สิ่งที่คุณคิดไม่ตกปัญหาบางสิ่งบางอย่าง มันจะคลายออก และความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บารมีของคุณเจิดจรัส เราจะไม่จับคู่นะคะ เพราะตอนนี้เวลานี้ผู้ชายผู้หญิง ทุกคนมีบารมี คุณเป็นคู่ซึ่งกันและกันนะคะ เลข 4 ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขนะคะ บ้านเมืองก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย Congratulation ค่ะ โคตรโชคดีสำหรับทุกคนที่เจอคลิปนี้ คนโคตรโชคดีที่ได้เจอคลิปนี้นั่นเองค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุข วันนี้นอนหลับฝันดีนะคะ วันพระให้พระคุ้มครองให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนี่แหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกคุณในวันนี้ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ